พี่ขอให้น้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆนะคะ ขอบพระคุณหลายๆจ้าพี่แสงหล้า อุ้ย อ่านให้แม่ฟังดู กราบสวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปหรืออยู่ทุกๆทั่วประเทศสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้า อันดับแรกสาวแหล่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะจ้า เอ่อที่สาวแหล่หายหน้าหายตาไปโดนเพราะว่าช่วงนี้ตามที่สาวแหล่เคยเว้าในคลิปก่อนๆน่ะจ้ะก็สิ ยุ่งๆแหน่เรื่องเอ่อการเรียนเนาะ พอเลิกเรียนเสร็จสาวแหล่ก็ไปรับลูกจั่งซี้หรือบางเทื่อก็ เอ่อเฮ็ดการบ้านเฮ็ดอิหยังอ่านหนังสือกับลูกสาวแหล่ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาสาวแหล่ก็ต้องกราบขอโทษอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็ มื้อนี้สาวแหล่ก็มีข่าวดีจ้ะสาวแหล่ได้รับอ่าวัสดุ จากพี่แสงหล้าเยอรมัน สาวแหล่เลิกเรียนแล้วตอนนี้ก็สิย่างลงไปเอาพัสดุนำเนาะจ้ะเพราะว่า เพิ่งจะเลิกเรียนสาวแหล่ก็เลย สิไปเอา วัสดุแล้วก็สิมาอ่า ท่าให้น้องเนยน้องเอลีน่าเลิกโรงเรียนก่อนแล้วก็สาวแหล่ก็สิมา เปิด พร้อมกันเนาะจ้ะ สาวแหล่ก็ต้องกราบขอบพระคุณเอ่อ เอฟ ซี พี่แสงหล้าจากเยอรมันเด้อค่ะที่เอ่อคอยส่งของให้สาวแหล่มาตลอดแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้สาวแหล่มาตลอดแล้วก็รวมถึง เอฟ ซี ทุกๆท่านนำที่บ่เคยทิ้งทิ้งครอบครัวสาวแหล่เนาะ คอยช่วยเหลือสาวแหล่มาทุก อย่างแม้ว่าจะส่งของมาให้หรือส่งกำลังใจมาให้สาวแหล่ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะโอ้ยลม ลม <laughs> ลมแรงพี่น้องมัน สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะมันเข้าหน้าหนาวแล้ว เดี๋ยว สาวแหล่ขออนุญาตเอ่อย่างไปเอาของกันเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้สาวแหล่ก็ไปเอาอ่ากล่องวัสดุมาแล้วเนาะจ้าแล้วก็น้องเอลีน่าก็เลิกโรงเรียนแล้ว นี่จ้ากล่องวัสดุกล่องเบ้อเริ่มเลย เอลีน่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ส่วนน้องเนยนั่นนางกำลังทำความสะอาดตู้เย็นเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้วันศุกร์นางก็สิมีหน้าที่ซอยแม่ทำความสะอาดตู้เย็น แล้วก็เอา พวกจาน ล้างจานล้างเศษอาหารออกแล้วก็ใส่เครื่องเนาะ ห่างเที่ยก็ จมกันผิดให้กันก็เรื่องธรรมดาเนาะจ้ะพี่น้องแม่กับลูกเลย แต่อีกอย่างนึงนางก็เริ่มมาใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะเป็นสาวสักหน่อย กินน้ำแน่ <laughs> แม่กินหน่อยๆดอกนี่น่า อีหล่าออกจากนี่แม่สิแกะกล่อง
นั่งทับว่าสิ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
นั่งทับเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ของเพิ่นส่งมาให้นะ
ทักว่า ทักว่าจังได๋เอลีน่าเว้า <laughs> นางเริ่มเว้าภาษานอร์เวย์ได้แล้วจ้ะ
ของเพิ่นส่งมาให้ทับเป็นอย่างนี้นะฮะฮะไหนไหนไหน
ทักว่า
ไหน
มึงมึงแม่สิแกะ
ไหน ว่าสวัสดี
เอลีน่าอืม อีหลามอีหลามมานอนทับมันสิแม่มาสิเปิดได้
เอลีน่า
หืม
ออก
น้องพี่น้อง
ออกไปแม่เอลีน่า
นักเรียนหน่อย ไปเอาขนมลำเนยไปนี่นี่มาเอาขนมนี่ว่าแม่สิแกะมันแกะว่าได้นี่
เอลีน่า
อืม อาจ้าแม่จ้าแม่จ้า อย่าไปปิดกล้องแม่แม่ บ่ต้องย้ายกล้อง <laughs> สิย้ายไปไส เลยมาจับกล้องถ่ายแม่ก่อนมันบ่ได้ถ่ายดอก โอ๊ย น่าสิช่วยแม่จะบ่ลูกเดี๋ยวป้าเปิด แม่แกะมันนี้ออกกัน บ่หาบ่เหอดอก
ไหนวะซั่น
เรื่องหาเรื่องไหน ต้อง ต้องบอกภาษาเป็นอีสานกับภาษาโน่เด้ โอ้ อีหยังแม่อ่านบ้างคุณน่ะ ถุงนี้เป็นของนางเอกน้องเอลีน่าวะสัน ไอ้ยาฟ้าปิดตั้งแต่เปิดอยู่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้ของน้องเอลีน่าคือถุงใหญ่แท้พี่น้อง อ่านให้แม่ฟังดู ไหน ตัวนี้ของน้องเนยวะสัน ว้าวของน้องเนยคืองามแท้ อันนี้ลูกขอบคุณค่ะ กระเป๋าใส่ ดินสอ ดินสอปากกาของน้องเนยแล้วก็เสื้อ โอ้สวยสวย สวยสวย อันไหนลูกอันไหน หมายเลขตามที่พี่เขียนไว้คือบทสวดของพี่ ในทุกเช้าเย็นโดยเฉพาะวันพระอืม ขอบพระคุณมากจ้าพี่แสงล่า น้องเนยไปตากกล้องให้ด้วยจ้าเพราะว่าเอ่อ ตั้งบ่ได้การตั้งแล้วน้องเอลิน่าสิย้ายกล้อง เดี๋ยวเอามาแกะเบิ่งของน้องเอลิน่า เด่นเด่นเด่นโอ้ยบังกล้อง ของไผนี่นะ ของไผ
เอน่าอย่าบังกล้อง เอลีน่า เอลีน่า
ขอบคุณค่ะ
ไปไปไปค่ะ
อุ้ย
โอ้อีแม่ข่อยเอ้ย
มักบ่ลูกว้าว น่ะ น่ะ มึงดูนี่มักบ่นี่ <laughs> นางกำลังมั่วเหรียญของเหรียญ แบบเดียวกันเลยจ้ะกับของน้องเนยเนาะของอ่าน้องเอลิน่ากับของน้องเนย แบบเดียวกันเลยจ้ะ น้องเอลีน่าว้าวชุดสวย มองไปดีนะ ขอบคุณค่ะไปลูกขอบคุณค่ะ นี่นี่นี่ นะ <laughs> นั่งเปิดโทรทัศน์เองแล้วจ้ะพี่น้อง ว้าวสวยสวยชุดของน้องเอลิน่ามีแต่ตัวงามๆเลยจ้ะ
เอลีน่า นาย
มี A B C D ด้วย
ไม่
เสื้อผ้ามีแต่ตัวน่ารัก โอ้เสื้อแจ็คเก็ตน้องเอลิน่า เอลิน่า มาขอบคุณจากป้าแสงหน้าก็ลูก เอา
เอา โอ้
มามาเร็วๆอย่าห่วงเล็ดมาแม่
ย คุ้มมา
โอ้ โอ้เสื้อแจ็คเก็ต อันไหนลูกแม่ปีนให้ ขอบคุณจ้าก่อนขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าป้าแสงดา
ก้มก้มหัวลงดีๆ
ก้มหัวน้ำขอบคุณค่ะเฮ็ดจังสีน้ำงาม
เอา
เอา ขอบคุณจ้าป้าแสงล่าขอบคุณจ้าไปขอบคุณค่ะ
สิมาบายบายอีหยังเนาะท่านได้จบคลิปอยู่อีหลาน้อยเอ้อ
แล้วก็ งวดก้อนนี่เนาะที่พี่แสงลาเพิ่นส่งมาให้เนาะจ้ะ อันไหนลูก เสื้อนี่ซาแล้วก็ใส่อุ่นอุ่นพี่น้องอันนี้ก็พี่แสงลาส่งมาให้เนาะ แม่เป็นเสื้อผู้นี้ก็ของน้องเนยน้องเนยก็ใส่ไปโรงเรียนเนาะจ้ะป้าแสงลาส่งมาให้
มันเป็นนาฮัส ฮัส เอลิน่าเฮ็ดหยังนะ
เก่งน่ารักมากเลยจ้ะ
โอ้ยอันนี้ก็ได้เนาะ
ของไผ่นี่เอาเอาเอาวะนี่เอาวะนี่ น่ะ เอาวะ อันนี้ก็สิน้องเนยกับแม่ก็สิใส่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ใส่เดียวกัน
ลูกใส่เสื้อไซส์เดียวกับแม่แล้ว
มีหนังสือมีจดหมายหน่อยนำเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวแหล่สิอ่านให้ฟังเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าน้องนิ่มและลูกๆ พี่ว่าน้องเดินมาถูกทางแล้วจ้ะเพียงแต่น้องต้องอดทนและอย่าท้อกับอะไรง่ายๆ ชีวิตมันต้องสู้ไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะแบบไหนก็ตามที่สำคัญเราต้องเป็นตัวของเราให้ได้ เราต้องเป็นที่พึ่งของตัวเองและของลูกๆ
Mama.
อย่าให้กา
Mama.
อย่าให้กายสังขารของเราล้มเจ็บหรือเป็นอะไรเด็ดขาดเพราะลูกยังเล็กอยู่ เวลาที่ผ่านมาในแต่ละวันมันรวดเร็วมากจนน่าใจหายเพราะฉะนั้นน้องต้องสู้ เรื่องภาษาทั้งพูดและเขียนให้ได้วันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จเราจะมีแต่ความสุขอย่างน้อยเรามีความภูมิใจอยู่ในหัวใจของเราที่สำคัญ ลูกชายอีกคนของน้องยังรอความรักความอบอุ่นจากแม่อยู่ที่เมืองไทย สร้างฝันให้สูงแล้วฝันแล้วสานฝันให้ถึงที่สุด ไปให้ถึงจุดที่เราฝันแล้ววันหนึ่งน้องจะเป็นผู้ให้และให้อย่างสุขใจ พี่และครอบครัว ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ลูกเนยก็ต้องเรียนให้ประสบสำเร็จนะลูก ป้าดูหนูอยู่จ้ะ จดหมายจากพี่แสงหล้าเนาะจ้ะอันไหน ขอบคุณค่ะ
Hva er det?
ของคุณแม่วะสัน <laughs> ขอบคุณค่ะอีหลาก็มากิน อืมจะแจ็คเก็ตย่างดีเลยจ้ะ ว้าว
Wow.
ว้าว ของคุณแม่วะสันเปิดกันพี่น้อง มาลุ้นนำกันจ้ะเอาตากล้องน้องเนยหยับมาใกล้ๆ โอ้
กระเป๋าเงิน ว้าว
ว้าว พี่ขอให้น้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆนะคะ ขอบพระคุณหลายๆจ้าพี่แสงหล้า อุ้ย <laughs> เต้น
เดี๋ยวว่าเพลงมาถอย
ขอบพระคุณหลายๆจ้า มีของแถมข้างในในกระเป๋าน้ำจ้าขอบพระคุณมากๆค่ะ มีอันนี้อีกน้ำจ้าพี่น้อง
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่างซีนมาละนี่นะ ว่าอ๋อเด้อ
โอ้ขอบพระคุณหลายๆจ้า พี่แสงหล้า นี่จ้า
อีหยังนะ
การปฐมพยาบาลขั้นต้นสามชั่วโมงครึ่ง พี่ขอช่วยจ้า ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า พี่แสงหล้า โอ้ ขอบพระคุณหลายๆ ขอให้พี่เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปด้วยจ้า สาธุ
ขอบพระคุณป้าแสงหล้าหลายๆเด้อจ้า มีแต่เสื้องาม
น้องเนยมักบ่
ๆ มักจ้า
น้องเนยบ่ออกกล้องนะจ้ะพี่น้อง
บ่
แต่ว่านั่งถึงนั่งสิบ่ออกกล้องแต่นั่งเอ่อมาซอยเป็นตากล้องหรือซอยเฮ็ดงานบ้านเล็กๆน้อยๆซอยซอยเลี้ยงน้องจังซี่ก็สาวแหล่ก็ภูมิใจแล้วจ้ะ โอ้ของน้องเนยสวยจังเลย มีแต่ตัวสวยๆ
ลูกใส่เสื้อใส่กับเดียวกันกับแม่ เสื้อกับส้ง ลูกโตส่ำแม่แล้ว
นี่เสียงเสียอุ่นลูกอืมสวยน้ำ
เอ
สาวแหล่ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านบ่ว่าท่านที่ส่งของมาให้หรือท่านที่ส่งกำลังใจมาให้เขามาชมการใช้วิถีชีวิตของสาวแหล่ในต่างแดนการสู้ชีวิต หรืออ่าเขามาชมความน่ารักสดใสความขี้ดื้อของน้องเอลิน่า <laughs> ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดของสมใจปรารถนา อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าไข้ ขอให้ร่ำรวยตลอดปีและตลอดไป ด้วยจ้าสาธุ ก็จบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ให้สาวแหล่ในเด้อจ้าเพื่อสาวแหล่สิได้มีแห้งสู่ชีวิตได้ต่างแดน มีแห้งเลี้ยงลูกต่อไปจ้า
ไม่
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า เอ๊ะนะบ๊ายบายไป บ๊ายบาย ไป ลูกมา